ก็ขึ้นไปด้านบนกันนะครับ
แก่ศรัทธา ไหว้พระเปล่า นะไหว้พระเปล่า ลอยกระทงเปล่า ไป
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระขอพรหลวงพ่อทันใจ ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อทันใจพระประธานเก่าแก่ของทางวัดกันก่อนนะครับ ตามศรัทธาเนี่ยขวาและขวาที่โยมเนี่ยครับนะ แลกเงินได้นะครับท่านใดจะแลกเงินก็แลกได้กระทงเดี๋ยวมาเอาก็ได้โยมกระทงเดี๋ยวมาลอยตรงนี้ลอยข้างหลังนี่เองเอาดอกไม้ธูปเทียนไปก่อนนะไหว้พระปิดทองกัน ร่วมบุญสร้างวัดต่อยอดบุญกันได้นะครับหนึ่งกองบุญหนึ่งร้อยบาทรับเหรียญพระอุปคุตรุ่นมหาลาภปราบมารไว้บูชากัน ดอกไม้ธูปเทียนขอพรหลวงพ่อทันใจที่ในศาลา ดอกบัวขอพรพระอุปคุต ปราบพญามารสีตามวันเกิดบูชาตามศรัทธาได้เลยนะครับ